เมื่อช่วงเวลาประมาณ 2 นาฬิกาของวันที่ 4 ตุลาคม 2567 ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมตัวเมืองเชียงใหม่อีกรอบ ขณะที่ถนนไนท์บาซ่า ซึ่งเป็นย่านการค้าสำคัญของเชียงใหม่ค่ะ ยาวไปจนถึงถนนช้างคลาน ตอนนี้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นคลองไปแล้ว หลังน้ำปิงทะลักเข้าท่วมสูงประมาณ 50-70 เซนติเมตร รถเล็กสัญจรลำบาก หลังน้ำปิงล้นตลิ่งเข้าท่วมตั้งแต่เช้ามืดค่ะ แต่ร้านค้าต่างๆ ก็เตรียมความพร้อมไว้แล้ว ทั้งยกของขึ้นที่สูงและวางแนวกระสอบทราย ซึ่งย่านนี้ค่ะเต็มไปด้วยโรงแรมขนาดใหญ่มากมาย ต้องใช้รถขนาดใหญ่รับส่งนักท่องเที่ยวในการเข้าออกโรงแรม และไม่เฉพาะแค่ย่านนี้ค่ะ แต่น้ำปิงที่ขึ้นสูงสุดถึง 4 เมตร 85 เซนติเมตร ณ ตอนนี้ แม้จะน้อยกว่ารอบที่แล้ว แต่ก็ทะลักเข้าท่วมหลายชุมชนในพื้นที่เขตเมืองเชียงใหม่ โดยเฉพาะรัศมี 1 กิโลเมตรจากลำน้ำปิง บางจุดค่ะสูงกว่า 1 เมตร อย่างเช่นชุมชนป่าพร้าวนอก ถนนเจริญประเทศที่เป็นด่านแรกในการรับน้ำตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ รวมทั้งสนามกอล์ฟ ยิมคาน่า ย่านวัดเมืองกาย ที่ถูกน้ำท่วมเกือบเต็มพื้นที่ค่ะ และอีกหลายชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะแม่น้ำปิงยังคงทรงตัวสูงในระดับ 4 เมตร 85 เซนติเมตร เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ทั้งนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ค่ะ ร่วมกันนำประชาชนและนักท่องเที่ยว ที่มีความประสงค์จะออกจากพื้นที่ที่มีน้ำท่วมสูงมาส่งยังพื้นที่ปลอดภัย หลังระดับแม่น้ำปิงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง สอบถามข้อมูลและขอรับความช่วยเหลือจากศูนย์ CM4CE โทร 083 704 3675 หรือ 083 710 6842 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN